ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอพล ขอเสนอครัวเรือนต้นแบบ Best Practice ครัวเรือนนางดีอามาตย์ บ้านเลขที่ สิบห้า หมู่ที่ เก้า บ้านโนนเหม่น ตำบลเมืองพล อายุ เจ็ดสิบแปด ปี เป็นผู้สูงอายุ อาศัยอยู่เพียงลำพัง มีอาชีพทำนารับจ้างทั่วไป ตกเกณฑ์ทางด้านที่อยู่อาศัย และด้านรายได้ บ้านมีลักษณะเป็นไม้ชั้นเดียวยกสูง หลังคารั่ว ทางเดินจากบ้านไปห้องน้ำเป็นดิน เวลาเปียกหรือฝนตก จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุ ไม่เหมาะสมกับผู้สูงอายุ
ได้รับการช่วยเหลือในด้านที่อยู่อาศัย ดังนี้ งบซ่อมแซมบ้านจากกาชาดอำเภอพล จำนวน หกหมื่น บาท สร้างห้องนอน ปรับปรุงระบบไฟฟ้า โดยใช้แรงงานจิตอาสาในระดับหมู่บ้านและระดับตำบล ภาคีเครือข่ายภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคศาสนา ร่วมสนับสนุน มอบเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่นอน ผ้าห่ม เครื่องอุปโภคบริโภค ให้แก่ครัวเรือน
ในด้านรายได้ ได้ส่งเสริมการเข้ารับอบรมฝึกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นการทำแหนมหมู การปลูกผักสวนครัว การเพาะเห็ดฟาง การทำปลาร้าบอง และเป็นครัวเรือนเป้าหมายที่ได้รับมอบโคจำนวนหนึ่งตัว ในพิธีทำบุญฉลองอายุวัฒนมงคล จากเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น เพื่อส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของครัวเรือนเป้าหมาย ให้มีโอกาสในการประกอบอาชีพ และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
จะเห็นได้ว่าจากการบูรณาการให้ความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วน ทำให้ครัวเรือนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งด้านที่อยู่อาศัยมีความปลอดภัย เหมาะสม มั่นคงถาวร และมีรายได้เพิ่มขึ้น สามารถดำรงชีวิตในชุมชนได้อย่างมีความสุข